สวัสดีครับคุยทุกเรื่องเรื่องชัตเตอร์กับชัตเตอร์โอเคนะวันนี้จะมาพูดคุยเรื่องกับการใส่คำศัพท์ในวิดีโอนะครับมีวิธีการยังไงบ้างเราไปดูกันครับ ก่อนอื่นนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับคุยทุกเรื่องเรื่องชัตเตอร์กับชัตเตอร์โอเคนะวันนี้ผมจะพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับการใส่คำศัพท์ลงในวิดีโอของเรานะครับเป็นการทำ pattern อีกตัวหนึ่งเพื่อลดเวลาในการทำงานนะครับสำหรับคนที่ทำ Exclusive ที่เป็น iStock เท่านั้นนะฮะวันนี้ก็เลยอยากพูดคุยการใช้งานยังไงใน pattern ของ ESP Gettyimages นะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ และนี่คือหน้าจอที่เพื่อนๆ login เข้ามานะครับใครที่ยังไม่สมัครเนี่ยก็เข้าไปสมัครใน ESP Gettyimages นะครับสำหรับคนที่เป็น Exclusive ของ iStock นะครับผมทีนี้เรามาดูว่า มันมีทั้งหมด 4 ช่องด้วยกันก็คือมี My Content My Account แล้วก็ Result นะครับ สิ่งที่ผมจะต้องมาสอนวันนี้ก็คือเป็นตัว My Content นะฮะให้คลิกเข้าไปใน My Content นะครับ คนที่อยากที่จะใส่ในส่วนของคำศัพท์เนี่ยบางทีเราต้องมาเลือกนะครับว่าบีฟที่เราต้องการมีอะไรนะครับอันนี้ก็ต้องเป็นเขียนเป็นวิดีโอนะฮะอันนี้เขียนเป็นวิดีโอนะครับแล้วก็หมายเลขที่เราต้องการใส่นะครับหมายเลขที่การใส่นี่มาจากไหนนะครับเดี๋ยวผม back กลับไปตรงที่เป็น result what to choose เนี่ยมันก็จะมีหมายเลขของเขานะครับเรามาดูว่าหมายเลขบีฟของเขามีอะไรบ้างนะฮะอย่างเช่นตัวแบบนี้นะครับเรามาดูว่าบีฟของเขาคือหมายเลขอะไรนะฮะก็คือ submit ในส่วนของหมายเลขนี้ก็จะมี code number ตัวนี้อยู่ก็คือ7577561นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เราต้องการอยากจะทำนะครับบีฟนี้ที่ผมทำไปแล้วก็คือเป็นทำเป็น pattern เพื่อจะมาสอนนะครับเพราะว่า เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ผมเองก็ได้ตัดผมนะแล้ว ตัดผมที่บ้านเองก็สามารถที่จะใช้งานได้นี่นะครับ เราก็สามารถ นำบีฟตัวนี้มาใช้นะครับเนี่ยผมจะสาธิตให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับผมเองได้ ทำ keyword ไปเรียบร้อยนะครับก็คือ Asian นะครับ youth กรรไกรเนี่ยมาตัดผมนะครับให้ husband นะครับคำรายละเอียดต่างๆนะครับ แล้ว มันจะมีตัวบางอย่างที่อาจจะ ใส่คำไม่ถูกต้องนะครับมันก็จะมีสะกดอยู่นะครับสำหรับใครที่อยากจะรู้ว่า grammar สามารถไปใช้ในส่วนของแอป Grammarly install เข้าไปง่ายๆนะครับในระบบ iOS นะก็ใส่เข้าไปได้เลยก็ทำให้ เราได้คำศัพท์ที่ถูกต้องหรือว่า ตรงสะกดเป็นยังไงนะครับอันนี้เราก็ใส่ตัวคำสะกดเข้าไปนะครับทีนี้มันจะมีตรง คำศัพท์นะครับที่ให้เรามาเนี่ยมันจะส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น horizontal นะครับก็ดูจาก AI นะครับตอนนี้มันก็จะมี2อย่างคือว่าเป็นแบบแนวตั้งนะครับ vertical กับ horizontal นั่นเองก็คือแนวนอนจากนั้นนะครับผมก็นำคำศัพท์ที่ผมได้ทำไว้เรียบร้อยเนี่ย copy เข้าไปนะฮะนี่เยอะแยะเลยนะครับ copy เข้าไปแล้วก็ Ctrl C และ Ctrl V นะครับ มาแล้วเรียบร้อยนะครับ ตรงที่เป็น spelling นะครับ เราก็กดเข้าไปดูนะครับเป็นอะไรบ้าง นี่ก็เป็น social distancing stay at home หรือว่าอะไรเนี่ยก็สามารถใส่เข้าไปนะครับ อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับเรานะครับ นี่นะนี่นะครับ ให้คลิกเข้าไปทั้งหมดนะครับว่ามีตัวไหนบ้างที่เราจะต้อง ให้มันลงลึกไปหน่อยนึงนะครับ มันก็จะมีตัวคำศัพท์มาให้เรา แล้วก็เราก็ต้องคลิกเข้าไปทีละอันนะครับ การเสียเวลาตรงนี้มันจะทำให้ เราได้อะไรค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับไหนที่ว่าคิดว่าเรามันน่าจะถูกแล้วก็ปล่อยว่างมันก็ได้นะครับนี่ประมาณนี้ดีกว่านะครับ ผมก็จะให้ไม่ให้มันเยอะขึ้นนะครับวันนี้ก็จะ ใช้ประมาณนี้ในการ คำศัพท์นะครับ จากนั้นให้เรามาตรง save นะตรงนี้บริเวณนี้เลยครับ save as a template นะครับ เราอาจจะใช้คำว่า ตามบีฟเขาเลยก็ได้นะครับนี่ โอเคนั้นเราเซฟเข้าไปพอเราเซฟได้ปุ๊บเนี่ย การที่เรา เซฟได้แล้วนะครับ ตัวนี้มันก็จะอยู่ในแล้ว ในตัว pattern ของเรียบร้อยนะให้เรากดเซฟ ให้เลือกประเทศด้วยนะที่เราถ่ายไปด้วยนะประเทศไทย นะครับ เราเซฟไปปุ๊บ มันก็จะขึ้นเป็น ตัวพร้อมที่จะ submit แล้วนะครับก็คือเป็นเซฟเรียบร้อยแล้วนะครับนั้นก็เราลากขึ้นไปนะครับกด submit ได้เลยนะครับ ทีนี้มันมีปัญหาแล้วนะครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดเป็นคลิปที่คล้ายๆกันนะครับเราจะทำยังไงมันเสียเวลามากจะต้องมาใส่ keyword อะไรเหมือนกันทั้งหมด หรือว่าใส่คำศัพท์อะไรที่มันขั้นซ้ำๆซ้อนๆแบบนี้ ผมก็แค่มากด บริเวณนี้นะครับ แล้วก็ shift มาตรงนี้ครับกด apply เข้าไปนั่นเองครับเรามาเลือกตรงบริเวณที่เรา apply นี่ครับก็เป็น home cut haircut ตรงนี้กด apply ไปปุ๊บนะครับ มันก็จะ บอกว่าเรา select ทั้งหมดเลยหรือเปล่า all file ไหมหรือว่า select แค่ตัวเดียว แต่ผมกดขอทั้งหมดเลยนะครับ ที่เป็นไฟล์ที่ต้องการกด apply เข้าไป ปั๊บ เรียบร้อยนะฮะนี่มันก็จะ apply ไปนะอย่าเพิ่งตกใจว่าไอ้ thumbnail มัน sync เข้าหากันหมดแค่นั้นเองครับเห็นไหมฮะ เป็นเหมือนกันหมดแล้วนะครับ keyword หรือว่าเป็นตัว description เอาคำอธิบายทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นที่เราใส่ครั้งเดียวก็จบแล้วนะครับ แล้วเราแค่ save นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อประเทศนะครับ จากนั้นก็เตรียมตัว กด submit นะเอาประมาณนี้ดีกว่าที่ผมสอนมานะครับ ผมคิดว่ามันจะทำให้งานของเราเนี่ย submit ได้เร็วขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับคำถามที่ได้มาจากเพื่อนที่รู้จักกันนะครับเขาถามมาเนี่ยครับขอบคุณในการตามชม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุก Subscribe นะครับ วันนี้ผมยินไมตรีจาก Shutterok.com ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ